มีใครเชื่อมั่งว่ามีคนไปซักผ้ามาแล้วด้วย ว่าเรามักจะทำอะไรช้า ว่าอันดับแรก สติยังไม่พอทำเร็วและพลาดได้ อันนี้เป็นเรื่องปกติ อันดับที่สองก็คือคิดว่าตัวเองมีเวลามาก ไม่เคยคิดว่าลมหายใจนี้หมดไปไม่รู้ลมหายใจน่าจะมีหรือเปล่า มันก็เลยทำอะไรช้าใจเย็น เห็นแล้วน่าสงสาร มันเป็นการช้าเพราะประมาท ไม่ใช่ช้าโดยธรรมชาติเหมือนหอยทาก หอยทากก็เร่งให้ตายมันก็ได้แค่นั้นแหละ มันไปเร็วกันนั้นไม่ได้หรอก มันเต็มที่ของมันแล้ว ส่วนว่าเราพัฒนาได้ อาตมาตั้งแต่อยู่กองโรงเรียน พอเป่านกหวีดปรี๊ดปลุกขึ้นมานี่ สามนาทีจับเวลาทันทีเลย ตั้งแต่เก็บมุ้งหมอนพับที่นอนให้เรียบร้อย ไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเข้าห้องน้ำห้องส้วมกลับขึ้นมาแต่งตัวและลงไปจัดแถวให้พร้อมให้เวลาสามนาที ทั้งหมดที่ว่ามานะนะ สามนาที ขอยืนยันว่ามีเวลาเหลือด้วย ลองหัดดูบ้าง เราจะมีเวลาทำความดีเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลย ว่าตอนช่วงนั้นก็ภาวนาจนชินแล้ว เพียงแต่ว่าการเรียนวิชาทหารนั้นหนักมาก ปลุกตั้งแต่ตีห้า ทั้งวิ่งทั้งกายบริหารกว่าจะเสร็จสรรพเรียบร้อยก็เจ็ดโมงไปแล้ว มีเวลาอยู่ในโรงเลี้ยงแค่ไม่กี่นาทีสำหรับกินอาหารเช้า บางทีก็เป่าเสียงนกหวีดปรี๊ดแรกเริ่มกินปรี๊ดที่สองต้องอิ่ม ไอ้ปรี๊ดแรกกับปรี๊ดที่สองบางทีห่างกันแค่สองวิ อิ่มไม่อิ่มมันก็ต้องอิ่ม ได้สักคำก็ยังดี แล้วก็ไปเตรียมเคารพธงชาติ หลังจากนั้นก็ฝึกยุทธวิธีการรบระเบียบแถวท่าอาวุธอาวุธศึกษา โน่นห้าโมงเย็นเลิก วิ่งครับวิ่งออกกำลังต่อไป กว่าจะกายบริหารเสร็จอะไรเสร็จบางทีก็เกือบทุ่ม มีเวลากินข้าวอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ก็สามนาทีเหมือนเดิม ไม่ได้นอนนะจ๊ะ ให้เวลาขัดรองเท้าเข็มขัดเครื่องหมายทุกอย่างให้เงาวับภายในไม่กี่นาทีแล้วนะ เสียงนกหวีดปรี๊ดแรก เตรียมตัวนอน ถ้าปรี๊ดที่สองต้องหลับเลย ก็แปลว่าเราจะนอนประมาณสองทุ่ม พอสามทุ่มก็ปรี๊ดปลุกไปฝึกยุทธวิธีรบเวลากลางคืน ก็อาจจะได้นอนอีกทีก็ตีหนึ่งตีสองทุกคืน ตีห้าปลุกอีกแล้ว ลองมีชีวิตแบบนี้ดูบ้างไหม ด้วยความที่เห็นคุณค่าของการภาวนา ถึงจะนอนตีสองและตีห้าต้องตื่นก็ตาม ปตีสามต้องลุกมาภาวนา มันเป็นความเคยชินที่ร่างกายมันจะตื่นเองโดยอัตโนมัติ ลุกขึ้นมานั่งภาวนา รักษากำลังใจของเรา ปรากฏว่าไอ้เพื่อนที่เหนื่อยจะตายชักมันก็ลุกมากวนตีนเราได้เหมือนกัน มันแทนที่จะนอน ถึงเวลาก็คลานมาพนมมือรอบเตียงเลยหลวงพ่อขอสองตัว มันเรียกหลวงพ่อตั้งแต่ยุคนั้นเลยนะ ไม่นานนี่ก็ยังมากันที่นี่สี่คนห้าคน บอกว่าให้ไปงานเลี้ยงรุ่นดูบ้าง ถามว่ามึงเลี้ยงกันกี่โมงมาห้าโมงเย็นว่ามึงไปเหอะกูจะไปแดกกับมึงได้ที่ไหนอะ หน่อยนะเลี้ยงรุ่นห้าโมงเย็น เกษียณกันหมดแล้วค่อยมีเวลามาหากัน เวลาวิ่งก็วิ่งภาวนา เวลาฝึกกายบริหารก็ภาวนาไปด้วย ต่อให้โดนซ่อมโดนลงโทษก็ภาวนาไปด้วย ถึงได้ยืนยันว่าเราสามารถภาวนาได้ทุกอิริยาบถหกเขมรตีลังกาอย่างไรก็ภาวนาได้ ขอให้มันตั้งใจทำจริงๆเท่านั้นแหละ แล้วมันดีไปอย่างก็คือเราจะไม่รู้สึกเหนื่อย ว่าจิตกับประสาทมันเป็นคนละส่วนกัน การลงโทษอย่างหนึ่งเขาเรียกปั่นจิ้งหรีด บางคนเรียกเล่าทอบอก็คือเจอเขาไปเมาหัวทิ่มทุกราย เขาให้ก้ม เอามือขวานิ้วจิ้มพื้นไว้ มือซ้ายลอดใต้แขนขวาไปดึงใบหูขวาเอาไว้ แล้วก็หมุนไปจะวนซ้ายหรือวนขวาก็ได้ตามจำนวนที่เขาสั่งต่ำสุดก็สองร้อยรอบ รับประกันว่าเงยหน้าขึ้นมานี่เดินไม่เป็นสักรายหนึ่งหรอก เอียงซ้ายเอียงขวาแล้วก็ล้มฟาดตึง เมา อาตมาก็ปั่นไปเรื่อยปั่นไปเรื่อยมึงอยากปั่นเท่าไหร่ก็สั่งมากูทำให้ ก็คือจิตเรามันอยู่ข้างในไม่ได้ออกไปข้างนอกมันก็เลยไม่รู้สึกเมากับคนอื่นเขา ท้ายที่สุดเพื่อนที่นอนอยู่กระชากขาให้ล้ม พอล้มลงไปมันกระซิบใส่หูไอ้ห่ามึงล้มสักทีซะว่าเพื่อนฝูงจะตายห่าหมดแล้ว <laughs> ไม่ยอมล้มสักที เลยทำให้เข้าใจว่าในเรื่องของจิตกับกายเนี่ย จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ทุกวันนี้เจ็บไข้ได้ป่วยขนาดไหนก็ตามอย่างตอนนี้ มันก็แย่อยู่นะ แต่บอกมันบอกไปทำงานก่อน มีเวลาแล้วค่อยพัก ครูฝึกเขาสอนมาตั้งแต่ยุคนั้นแล้วเวลานอนน้ำตัวเองอีกเยอะอีตอนอยู่ในโลงศพมึงไม่ต้องรีบนอนหรอกตอนนี้ อีตอนอยู่ในโลงศพใครปลุกมันก็ไม่ลุกแล้ว หรือพระโอมจงลุกจงลุกกูก็ลุกเลย นั่นก็บ้าจี้เกิน นั้นถึงเวลาจิตเป็นนายเราสั่งมันทำอย่างไรก็ได้ สั่งมันบอกว่าต้องไหวมันก็ต้องไหว มันเป็นมโนสัญญาเจตนาคือจิตที่จดจำได้ว่าใจตั้งมั่นเอาไว้แบบนั้น ไม่ถึงเป้าหมายไม่เลิกไม่ถึงเป้าหมายไม่ล้มความตั้งใจไม่ถึงเป้าหมายกูไม่ตาย ถึงตายกูก็ต้องไปให้ถึงเป้าหมาย อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะ ลองไปอ่านในพุทธวงศ์เลยดิ พระเจ้าสังฆบรมจักรฟังเทศองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เลื่อมใสศรัทธาสุดขีดตัดศีรษะตัวเองถวายเป็นพุทธบูชา ด้วยความมุ่งมั่นของจิต ประคองศีรษะถวายถึงพระหัตถ์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศตั้งความปรารถนาขอบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ แล้วร่างกายถึงล้ม แปลว่าต่อให้ตายกูก็ต้องทำให้สำเร็จก่อน ส่วนพวกเราล่ะช่างมันเถอะลืมลืมมันซะ ตั้งใจลดน้ำหนักได้สองวันเลิกแล้ว กินต่อดีกว่าอ้วนก็ช่างแม่งเหอะ ใช่หรือเปล่า ใช่ไม่ใช่ก็ช่างมันเหมาว่าใช่ก็แล้วกันนะ คราวนี้กำลังใจของพวกเรา ถ้าหากว่าทรงตัวมุ่งมั่น ง่วงแค่ไหนมันก็ลุก มันรู้ว่าหน้าที่นี้เรายังทำไม่เสร็จ ไม่ใช่ใครอยากทำทำไปเถอะ หลวงพ่อสอนดีมากเลยแต่ตอนนี้ขอนอนก่อน เจริญ ต้องบอกว่าสมควรตาย ถ้าเป็นในอะไรซีรีส์จีนนะข้าพเจ้าสมควรตายสักหมื่นครั้ง เอาเถอะจะอภัยให้สักครั้งหนึ่งอีก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้งมึงก็ตายไปก็แล้วกัน ให้อย่าทำตัวเป็นคนมีเวลามาก ช่วงที่ผ่านมาอยู่ในวันพระ เข้าพรรษา watthakhanun จะมีการแสดงพระธรรมเทศนาทั้งภาคเช้าและภาคค่ำ การเทศน์เขาก็จะมีการบอกศักราชว่าบัดนี้พระพุทธศาสนาล่วงเลยไปแล้วกี่วันกี่เดือนกี่ปี สมัยก่อนเขามีการบอกด้วยว่าเหลืออีกกี่วันกี่เดือนกี่ปี ก็คือให้พวกเราไม่ประมาทและเร่งขวนขวายสร้างความดีไม่อย่างนั้นเวลาผ่านพ้นไป ก็จะเป็นอย่างที่โบราณเขาว่าเวลาและวารีไม่มีวันจะคอยใคร เรือเมล์และรถไฟย่อมต้องไปตามเวลา โอ้เอและอืดอาดย่อมจะพลาดปรารถนา พลาดแล้วจากโศกาอนิจจาเราช้าเอง โทษใครไม่ได้หรอก แต่ถ้าทำบุญมาดีนี่บางทีมันไม่พลาดนะ อาตมาอยู่สุไหงโกลกส่งสตังค์ให้ลูกศิษย์ เดี๋ยววันนั้นเดือนนั้นปีนั้น ตู่อยู่ที่หาดใหญ่จะเดินทางกลับไปช่วยจองตั๋วรถด่วนให้ด้วย ไอ้ลูกศิษย์ก็ไปซื้อตั๋วมาอย่างดี อาจารย์ก็ไว้ใจลูกศิษย์พกตั๋วใส่กระเป๋าได้กูก็ไม่ดูเลย ถึงเวลาขึ้นรถไฟที่หาดใหญ่เอ้า แล้วคุณมานั่งที่อาตมาได้ยังไงไอ้เจ้านั่นก็บอกที่ผมนะครับบอกขอดูตั๋วหน่อยได้ไหมมันหยิบให้ดูเออ หมายเลขเดียวกันวะ แล้วของอาตมาล่ะก็ส่งให้เขาดู สองคนก็นั่งเอ๋อทั้งคู่ กาดรถเข้ามาดูเสร็จสับเรียบร้อย ของอาจารย์เป็นด่วนบัตเตอร์เวิร์ดแต่คันนี้มันเป็นด่วนทักษิณ วิ่งสุไหงโกลกหัวลำโพงครับ ด่วนบัตเตอร์เวิร์ดมันมาเมื่อสองชั่วโมงครึ่งที่แล้ว ซึ่งถ้ามันวิ่งไปป่านนี้ก็คงไปหลายจังหวัดแล้ว ปรากฏว่ามันเจ๊งซ่อมอยู่เราอยู่สุไหงโกลกซึ่งด่วนทักษิณมันวิ่งออกจากที่นั่น ให้ลูกศิษย์ไปซื้อตั๋วแทนที่มันจะซื้อตั๋วด่วนทักษิณไปซื้อตั๋วด่วนบัตเตอร์เวิร์ดให้ ไอ้นั้นวิ่งมาจากสิงคโปร์ แล้วลองคิดดูว่าสร้างบุญไว้ดีขนาดไหนมันวิ่งมาถึงสองชั่วโมงครึ่งที่แล้วแต่มันมาจอดซ่อมรอเราอาตมาขึ้นรถได้มันก็ออกพอดี นี่ถ้ามันไม่รอนี่ตายเพราะไปขึ้นผิดขบวน เรื่องนี้เล่าให้ฟังเป็นอุทาหรณ์ว่าอย่าไว้ใจลูกศิษย์ สั่งอย่างหนึ่งแม่งทำอีกอย่าง อยู่ใกล้ๆจะโบกให้คว่ำเลยอีกอันนี้มันดันอยู่สุไหงโกลกส่วนเราอยู่หาดใหญ่มันข้ามไปหลายจังหวัดไม่รู้จะโบกมันยังไง นั้นโปรดอย่าประมาทวันเวลาไม่คอยใคร เร่งการปฏิบัติให้มากเข้าไว้ เดี๋ยวอาตมาจากตรงนี้นำพระเราสมาทานกรรมฐานเสร็จก็ต้องวิ่งไปบวงสรวงรับพระบรมสารีริกธาตุให้กับทางกองทุนหลวงปู่ปานที่สุพรรณบุรี กลับมาอีกทีก็คงค่ำเลย ก็ไปอ่านว่าพรุ่งนี้เจอกัน คราวนี้พรุ่งนี้ขอปรับหน่อย ขอปรับมาภาวนาพระคาถาเงินล้านตอนตีสามเนี่ยตื่นกันทันไหม สักตีห้าก็น่าจะจบ เพราะว่ามันเป็นวันสอบนักธรรมชั้นโทชั้นเอก ซึ่งพระครูวิลาศกาญจนธรรมแกเป็นกรรมการอยู่ ถ้าออกจากนี่ช้ามีหวังเดี้ยงแน่ อันนั้นพรุ่งนี้ก็เลยช้าไม่ได้ถ้าไปสวดตอนแปดโมงแล้วเลิกสิบโมงนี้ตายแน่ เมื่อเราก็สวดมาตั้งแต่ตีสามเลยแล้วตอนเช้าเราก็ปฏิบัติธรรมของเราไปสองชั่วโมงสิบโมงเลิกกลับบ้าน เห็นกำหนดการไหมเขาเขียนไว้ข้างล่างว่ากำหนดการนี้อาจปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสม งานนี้เปลี่ยนจริงๆนะ ก็แปลว่าเย็นนี้พอทำวัดค่ำรอบสองเสร็จแล้วเราก็จัดที่เตรียมภาวนาพระคาถาเงินล้านกันเลย ไม่รอนะจ๊ะ ตีสามใครไม่พร้อมก็ช่างมันนะเจ้าอาวาสพร้อมก็เริ่มเลย ใครมาช้าก็รวยน้อยหน่อยเพราะมันแค่ร้อยแปดจบ